สวัสดีค่ะ พบกับอุ่นใจฟาร์มนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้อุ่นใจฟาร์มพามาดูหญ้ามูลาโต้นะคะ เป็นหญ้าอีกหนึ่งชนิดที่ทางฟาร์มลองปลูกนะคะ ปลูกไม่เยอะนะคะ ลองปลูกไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ หญ้ามูลาโต้เป็นหญ้าที่มีลักษณะคล้ายๆกับหญ้ารูซี่ค่ะ หรือที่เรียกได้ว่าแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะว่าต่างกันตรงไหน แต่ถ้าเกษตรกรท่านใดเคยปลูกแล้วจะรู้นะคะว่าข้อแตกต่างกันก็คือ กลิ่นของหญ้านะคะ หญ้ารูซี่เนี่ยจะมีกลิ่นหอมเหมือนกากน้ำตาลเลย ส่วนหญ้ามูลาโต้นะคะจะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ หญ้ามูลาโต้จะมีโปรตีนสูง ซึ่งอยู่ที่ 12-14% เลยนะคะ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากันกับหญ้าแพงโกล่าได้เลยนะคะ และที่สำคัญหญ้ามูลาโต้มีโปรตีนสูงกว่าหญ้าลูซี่ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการปลูกหญ้ามูลาโต้ก็ไม่ยากนะคะ มีอยู่ 2 วิธีเลยนะคะ วิธีที่1นะคะสามารถปลูกได้โดยการหว่านเมล็ดนะคะ และวิธีที่ 2 ปลูกโดยการเอาต้นมาดำต้นกล้านะคะ ปลูกคล้ายๆ ลักษณะการดำนาข้าวของเรานี่แหละค่ะ รอบการตัดครั้งแรกของหญ้ามูลโต้หลังจากการปลูกจะอยู่ที่ 60 วัน และครั้งต่อไปจะอยู่ที่ 30-40 วันค่ะ ซึ่งหญ้ามูลโต้เป็นหญ้าที่เขาพัฒนามาเพื่อให้ทนต่อความแห้งแล้ง แล้วก็ทนต่อการแทะเล็มของวัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พามาดูหญ้ารูซี่บ้างนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างหญ้าลูซี่และหญ้ามูลาโต้ สิ่งแรกที่มาถึงแปลงหญ้าลูซี่เลยก็คือกลิ่นของหญ้าลูซี่ค่ะ กลิ่นของหญ้าลูซี่จะหอมมากนะคะ หอมเหมือนกากน้ำตาลเลย หญ้าลูซี่มีโปรตีนน้อยกว่าหญ้ามูลาโต้นะคะ ซึ่งโปรตีนของหญ้าลูซี่จะอยู่ที่ 9-10% ค่ะ แต่เกษตรกรส่วนใหญ่จะนิยมปลูกลูซี่มากกว่าหญ้ามูลาโต้นะคะ เพราะว่าถ้าเทียบของราคาเม็ดพันธุ์หญ้าลูซี่กับหญ้ามูลาโต้แล้วนะคะ ราคาค่อนข้างต่างกันมากเลยค่ะ ซึ่งหญ้าลูซี่นะคะจะราคาอยู่ที่ประมาณ 120 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนหญ้ามูลาโต้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600-650 บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ เกษตรกรนะคะจึงนิยมปลูกหญ้ารูซี่มากกว่า เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่ถูกกว่าค่ะ เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านนะคะได้เห็นภาพความเหมือนความแตกต่างของหญ้ามูลโต้และก็หญ้ารูซี่นะคะ อุ่นใจฟาร์มเลยเอามาเปรียบเทียบลักษณะของใบให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนหรืออย่างไรนะคะ หญ้าที่จับอยู่ตอนนี้คือหญ้ามูลาโต้นะคะ ผิวใบและขอบใบของหญ้ามูลาโต้นะคะ จะมีลักษณะเรียบกว่าหญ้ารูซี่นะคะ แล้วก็ลักษณะของใบทั้งสองพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเรียวแหลมเหมือนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม เพื่อให้กำลังใจกันและกันนะคะ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's